สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการลบคลิปนะครับลบบางคลิปที่เรา ไม่ ไม่พึงประสงค์คือไม่ชอบนะครับบางคลิปมันอาจจะเนื้อหาไม่ดีหรืออาจจะ อะไรเนี่ยครับ เพื่อนบางคนก็อาจจะยังลบไม่ได้นะครับเนาะ เรามามาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก็ไม่ยากครับสมมติว่าเรา ดูคลิปแล้วเราไม่ชอบเนาะครับ ไม่ชอบเราก็อยากจะลบมันทิ้งไปให้มัน ออกจากระบบไปเลยนะครับผม ก็ไปที่นี่เลยครับ อันนี้นะครับนี่ครับหลังบ้านเลยครับ YouTube Studio นะครับผม อย่างผมนี่ก็ผมจะลบให้ดูนะครับอย่างคลิปนี้เนาะเนี่ยในคลิป คลิปนี้ครับสู้เข้าไปอย่าได้ถอยเนี่ยคลิปนี้ครับ ผมอยากจะลบมันทิ้งเนาะ เพื่อนๆก็ ดูคลิปที่ไหนที่ของเพื่อนที่ไม่ชอบนะครับที่ว่ามันไม่ดีอาจจะติดอะไรสักอย่าง อาจจะติดลิขสิทธิ์หรืออาจจะติดเพลงติดอะไรเนี่ย แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะลบยังไงนะครับเนาะผมก็จะทำการลบให้ดูเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับกดเข้าไปในคลิปเลยครับผม นี่คลิปนี้ก็จะขึ้นมานะครับ คลิปนี้สู้เข้าไปอย่าได้ถอยสตรีมแล้วจบแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ระดับการแชร์สาธารณะ ข้อจำกัดไม่มีอ่าตัวนี้เลยนะครับจิ้มไปที่ดินสอนี่เลยครับผมตึง นี่ครับ มาถึงหน้านี้ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับนี่การตั้งค่าขั้นสูงนี่ครับนี่นี่เพื่อนนี่นี่ครับการตั้งค่าขั้นสูงนะครับจิ้มไปแล้วครับตึง นี่เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับ อนุญาตให้แสดงความคิดเห็น ผู้ใช้ดูคะแนนของวิดีโอนี้ได้ ตัวเลือกการเผยแพร่อนุญาตให้ฝังนี่ครับนี่มันจะมีลบนี่ครับนี่ ลบออกจาก YouTube นี่ครับกดตรงนี้เลยนะครับตึงเข้าไปครับนี่ แน่ใจใช่ไหมว่าต้องการลบวิดีโอนี้ท่านก็ตกลงเลยนะครับ ตึงเข้าไปครับผม เรียบร้อยครับไม่เหลือเลยครับนี่ ท่านเห็นไหมครับ ลบเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ มากันแค่ระยะสั้นๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับเพราะว่าเพื่อนบางคนนี่อาจจะเป็นมือใหม่เหมือนกันเนาะแต่ไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับผม ขอฝากช่อง อ้ายแมน V สอง ด้วยนะครับนี่ครับช่อง อ้ายแมน V สอง นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อผมทำคลิปต่อไป จะได้เจอกันอีกนะครับ ผมสวัสดีครับ